สวัสดีด้วยนะครับทุกคนวันนี้ผมก็จะมาตี Gradon กันนะครับ ไปเริ่มกันเลย ผมจะเข้าคนแรกนะครับเดี๋ยวผมจะ ไม่รู้จะมีใครตีกับผมเปล่าเพราะว่าเมื่อกี้มันตีกันไปแล้ว เดี๋ยววันนี้ผมจะมาตีบอสให้ทุกคนดูวันนั้นนะครับ ผมเชิญเพื่อนเข้ามาตีก่อน ใครที่ได้ออกคลิปผมก็ดีใจด้วยนะครับ ครบแล้ว5 คนโอเคเรียบร้อยผมส่ง โอเคครับตอนนี้มีประมาณ4 คนแล้วนะครับ มาดูสิว่าใครจะ ผมจะได้ไชนี่ป่ะถ้าผมไม่ได้ไชนี่ก็แบบ งอนนะงอน ไปคนละ ทุกคนครับตอนนี้8 คนแล้วนะครับก็ คิดว่าน่าจะไหวอยู่ ไหวอยู่แหละ9 คนแล้วทุกคนโอเค มันเป็นทีมของไฟเยอร์อ่ะผมมีโอกาสได้ Gradon shiny ไหมเนี่ย ผมอยากได้ว่า Gradon shiny อ่ะโห นี่ครับต้องลุ้นกับ Gradon shiny มาดูกันนะครับว่าผมจะไหวเปล่าเดี๋ยวผมชุบก่อน มีตัวชุบไหมเนี่ยโอเคไม่มีตัวแล้ว11 คน ทุกคนก็ลองคอมเมนต์นะครับว่าคิดว่าผมไหวไหมน่าจะไหวแหละ11 คนอ่ะสบาย เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยดีกว่า เริ่มการตี Gradon ณบัดนี้ ไปกันเลย เอาเลย กดคลิกรัวๆครับจังหวะนี้ เอาละครับสู้เลย อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับว่าผมจะไหวเปล่า แต่11 คนน่าจะไหวแหละทุกคน ไหวทุกคนไหวอยู่ ทุกคน ไหวไหมนะ ตายหมดแล้วอ่ะตาย2ตัวแล้วทุกคน Gradon มา Gradon ไปทาง Gradon โหโคตรแรงเลยอ่ะเอาคืน โหแทบไม่เข้าเลย คนเป็นกำลังใจช่วยผมหน่อยนะ ไหวไหมไหวไหมไหวไหม โอ้โห ครับ ครับดูนะครับตอนนี้ นะครับจะได้ใช้นี่ไหมต้องลองดูนะครับ ไหวไหม จะได้ใช้นี้เปล่านะครับต้องลองดูแต่ผมก็ได้ใช้นี่ ใช้นี้ต้องมาแล้ว YouTube โทรเชื่อผมผมได้ใช้นี่แน่นอน ต้องใช้ใจใช้นี่ต้องมาใช้นี่ต้องออกคลิปมาใช้นี่ ใช้นี่ต้องมาแล้ว มาไหมมาไหม2307เยอะอยู่ ใช้นี่จะมาไหมทุกคน ใช้นี่ ออกไหมใช้นี่ออกมาไหม โอ้ไม่ออกอะทุกคน โอ้ทุกคน เดี๋ยวผมจับก่อนนะ ใช้นี่ไม่ออกเลยอะทุกคน ออกยากมากอะ ใช้นี่ไม่ออกเลยว่ะอยากให้ออกอะ จับยากจังวะ ผมจะติดปะเนี่ย ทุกคนรอบนี้ต้องจับได้ทุกคน โหยังไม่ได้ทุกคน จับตอนนี้เลยทุกคน ปลาแบบโง่ๆเข้าเอ้ยทุกคนจับได้เฉยปลาแบบโง่ๆจับได้เดี๋ยวผมดูด้วยนะครับว่าดีเปล่าถ้าไม่ดีก็เดี๋ยวก็แบบน่าจะดีอยู่อะน่าจะ3ดาวนะทุกคน ผมถ้าดาวไว้เลย3ดาวแน่นอน ใช้ด้วย3ดาวทุกคนดู IV 84นะครับ ผมดูก่อนเป็นตัวต่อไปตีเปล่ามีแต่ เดี๋ยวผมดูกันนะครับว่ามีตัวต่อไปตีเปล่า เดี๋ยวผมลบ ไชนี่ออกก่อน ผมไม่ได้ใช้ โห รอเลยครับนู่น3:33ไอ้3:19โอเคครับงั้นเดี๋ยวผมพักก่อนแล้วกันนะครับบ๊ายบายครับ บายครับ